จากที่เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องของความรู้ต่างๆนะคะหรือหรือว่า ภูมิปัญญาต่างๆนั้นเนี่ยนะคะแล้วก็มันมีความสำคัญต่อการพัฒนาการเกษตรที่ยั่งยืนนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการความรู้นะคะเราถึงจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้นะคะทีนี้ในส่วนของการจัดการความรู้นั้นเนี่ยโดย concept ของมันหรือว่าโดยความหมายนะคะการจัดการความรู้นั้นเนี่ยนะคะเป็นกระบวนการนะคะที่ ดำเนินการโดยคนที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นคนในองค์กรหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อสร้างแล้วก็ใช้ความรู้คือการจัดการความรู้มันมีทั้งเรื่องของการสร้างแล้วก็การใช้ความรู้ด้วยทั้งนี้เพื่อจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดในในองค์กรนะคะทีนี้ในส่วนของความรู้นั้นเนี่ยได้มาจากที่ไหนอาจจะได้มาจากการรวบรวมองค์ความรู้ที่มีอยู่กระจัดกระจายทั้งในและนอกองค์กรหรือทั้งที่มีอยู่ในตัวคนหรือในเอกสารเนี่ยมาพัฒนาทำให้ทุกคนในองค์กรนั้นเนี่ยสามารถเข้าถึงความรู้ได้ซึ่งมันอาจจะมีช่องทางต่างๆนะคะที่องค์กรได้ทำอาจจะเป็นเรื่อง กระบวนการหรือว่าขั้นตอนหรือว่า เครื่องมือต่างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการความรู้ และที่สำคัญสุดท้ายนั้นเนี่ยความรู้ที่ถูกจัดการนั้นเนี่ยต้องถูกเอาไปใช้นะคะไปใช้ประโยชน์ในการทำงานหรือว่าในการผลิตทางการเกษตรหรือในการทำงานในองค์กรก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคำสำคัญสำคัญอยู่นะคะก็คือเป็นกระบวนการแล้วก็อาจจะสร้างหรือใช้ความรู้โดยรวบรวมองค์ความรู้จากแหล่งต่างๆให้สมาชิกหรือว่าคนในองค์กรคนในกลุ่มเข้าถึงความรู้ได้แล้วก็สุดท้ายก็คือเอาความรู้นั้นเนี่ยไปไปใช้ประโยชน์นะคะอันนี้ก็เป็นความหมายของการจัดการความรู้ทีนี้มันก็จะมีคำอยู่หลายคำด้วยกันที่มันเป็นความเชื่อมโยงตั้งแต่ ข้อมูลสารสนเทศความรู้ภูมิปัญญาแล้วก็นวัตกรรมเพราะเราพูดถึงกันตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่ามันมีคำอยู่สามคำก็คือความรู้ภูมิปัญญาแล้วก็นวัตกรรมคำเหล่านี้นั้นเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันนะคะเริ่มตั้งแต่ข้อมูลนะคะหรือ Data เนี่ยนะคะ ข้อมูลนั้นเนี่ยนะคะเอ่ออาจจะเป็นข้อมูลดิบหรือว่าเป็นเหตุการณ์หรือว่าเป็นปรากฏการณ์ต่างๆตามธรรมชาตินั้นเนี่ยนะคะซึ่งเราอาจจะสื่อความหมายโดยอาจจะเป็นข้อความหรือเป็นรูปภาพหรือเป็นตัวเลขนะคะที่เราได้รวบรวมมาจากการสังเกตจากการวัดจากเอกสารต่างๆหรือคำบอกเล่า ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยยังไม่ได้ผ่านการประมวลผลหรือว่าแปลแปลความนะคะก็จะเป็นข้อมูลที่ไม่ได้บ่งบอกความหมายใดๆซึ่งก็จะเป็นข้อมูลทั่วๆไปนะคะทีนี้ถ้าเรายกระดับข้อมูลขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเราเอาข้อมูลนั้นเนี่ยมาผ่านกระบวนการวิเคราะห์หรือว่าสังเคราะห์นะคะให้ความหมายแล้วก็อาจจะเอามาใช้ประโยชน์ทั้งในการบริหารจัดการหรือการตัดสินใจในในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้เราเรียกว่าเป็นสารสนเทศนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะยกระดับสารสนเทศขึ้นมาสารสนเทศที่ผ่านกระบวนการคิดเปรียบเทียบเชื่อมโยงกับความรู้อื่นๆจนเกิดเป็นความเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ในการสรุปแล้วก็ตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆอันนี้ก็จะเป็นความรู้หรือ knowledge นะคะ จากความรู้นั้นเนี่ยนะคะเรายกระดับขึ้นมานะคะเป็นเป็นความรู้ที่เข้าใจในสิ่งทั้งหลายตามสภาพความเป็นจริงนะคะซึ่งมันอาจจะเกิดจากความเข้าใจ การรู้ทั่วถึงหรือว่าการรู้ถึงเหตุและผล ซึ่งผ่านการพิจารณาหรือว่าไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะคะอันนี้ก็จะทำให้กลายเป็นปัญญาไปนะคะซึ่งเป็นความรู้ที่สูงกว่าความรู้ทั่วๆไปบางครั้งจะเป็นความรู้ที่ฝังอยู่ในตัวคนนะคะก่อให้เกิดประโยชน์ในการนำความรู้ไปใช้นะคะเราเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาหรือ wisdom นะคะซึ่งถ้าภูมิปัญญาหรือ wisdom นั้นเนี่ยนะคะได้รับการสร้างสรรค์นะคะแล้วก็ ดันออกมาจากภายในจิตใจของแต่ละคนเพื่อที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ บางครั้งเนี่ยนะคะมนุษย์หรือว่าคนทั่วๆไปเนี่ยเผชิญกับสถานการณ์ปัญหานะคะ แล้วมีการเอาความรู้นั้นเนี่ยนะคะสกัดออกมาประมวลวิเคราะห์ผนวกจากความรู้ที่ได้สร้างมาจากองค์ความรู้ใหม่ๆขึ้นมา เกิดขึ้นมาเป็นนวัตกรรมเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่านวัตกรรมหรือว่า innovation นั้นเนี่ยก็จะเป็นความรู้ที่ถูกพัฒนาต่อยอดมาแล้วก็เชื่อมโยงมาจากปัญญาเป็นการเอาความรู้ที่รวบรวมผ่านการพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบ นำไปใช้ในในในการปฏิบัติเพื่อนำไปสู่ผลในการปฏิบัติแล้วก็ใช้ในการแก้ปัญหาจากสภาพการที่เป็นจริงแล้วก็ส่งผลต่อเป้าหมายของกลุ่มขององค์กรหรือว่าของชุมชนเพราะฉะนั้นสามคำนี้เนี่ยนะคะที่เราพูดถึงกันนั้นเนี่ยนะคะตั้งแต่ความรู้ภูมิปัญญาแล้วก็นวัตกรรมก็คงจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะในเรื่องของความเชื่อมโยงซึ่งเราใช้สามคำนี้เนี่ยไปด้วยกันนะคะ นะความรู้ก็จะมีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะคะที่เราแบ่งก็จะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือความรู้ฝังลึกกับความรู้ชัดแจ้งนะคะซึ่งความรู้ฝังลึกนั้นเนี่ยนะคะก็จะเป็นความรู้ที่อาจจะเป็นประสบการณ์หรือว่าเป็นพรสวรรค์ที่อยู่ในแต่ละบุคคลฝังลึกอยู่ในตัวบุคคลไม่สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดหรือว่ารายลักษณ์อักษรอย่างเช่นทักษะในการทำงานทักษะในการทำการเกษตรหรือว่าการคิดเชิงวิเคราะห์อันนี้จะเป็นความรู้ที่มีลักษณะเป็นนามธรรมนะคะอีกประเภทหนึ่งก็คือความรู้ชัดแจ้งนะคะเป็นความรู้ที่ถ่ายทอดออกมาผ่านวิธีการต่างๆอาจจะเป็นเอกสารนะคะเป็นทฤษฎีเป็นคู่มือซึ่งเป็นความรู้ที่เป็นรูปธรรมนะคะถ้าเราดูภาพนี้เราก็จะเห็นความรู้ชัดแจ้งก็จะอยู่เหนือผิวน้ำนะคะความรู้ฝังลึกก็จะอยู่ใต้ผิวน้ำนะคะซึ่งความรู้ทั้งสองประเภทนี้มันสามารถกลับไปกลับมาได้นะคะ เราต้องเอ่อสามารถใช้ความรู้ทั้งสองประเภทนี้อย่างสมดุลนะคะความรู้ทั้งในคนทั้งในกระดาษนะคะซึ่งนะคะในเรื่องของการจัดการความรู้นั้นเนี่ยนะคะการเข้าใจว่าองค์ความรู้นั้นเนี่ยเป็นความรู้ฝังลึกหรือว่าเป็นความรู้ชัดแจ้งนั้นเนี่ยนะคะมันจะทำให้เราสามารถเนี่ยเอาความรู้ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการพัฒนาได้อย่างยั่งยืนได้นะคะอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ในเรื่องของการจัดการความรู้แล้วก็เรื่องของความรู้ค่ะ